ผมไม่มีอ่ะคนพิเศษแต่ปรางอะครับอยากได้อะไรหรือเปล่า
อะไรคะ วาเลนไทน์ก็เป็นวันแห่งความรักก็อยากได้ความรักอยากได้จากทุกคนนะคะ
อ๋อ
อยากได้จากคุณพ่อคุณแม่ อยากได้จากเพื่อนๆ อยากได้จากแฟนคลับด้วย
อ๋อครับผมก็เหมือนกันครับอยากได้จากแฟนคลับคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆไม่มีคนพิเศษเหรอครับ
ก็ทุกพิเศษทุกคนนะคะ <laughs>
อ๋อโอเคครับ <chuckles> กระแสละครเป็นไงบ้างครับปราง
ดีค่ะ จริงๆ ตอนนี้เหมือนทีมนักแสดงเอง ทีมผู้กำกับทีมพี่ๆที่ทำงานก็ดีใจกันหมดเนอะที่แบบ
ใช่ครับ
มีคนพูดถึงเราเยอะไม่ว่าจะแต่จริงๆก็มีทั้งข้อชมแล้วก็ข้อติ
ใช่
แต่พวกเราก็พร้อมจะเอาข้อติต่างๆ
ใช่ครับ
ไปปรับปรุง
ปรับปรุงแก้ไขครับยินดีฟังข้อติทุกอย่างเพราะมันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนที่บางทีเราก็ไม่เห็นข้อผิดพลาดของตัวเราเองเพื่อจะนำข้อติเหล่านั้นมาปรับปรุงแก้ไขครับ
ค่ะก็ฝากละครของพวกเราด้วยนะคะ
ครับ
ตอนนี้ on air อยู่แล้วก็กำลังเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆค่ะสำหรับใครที่บอกว่าเมื่อไหร่จะเข้าค่ายสักทีเข้าแล้วค่ะ
เข้าแล้วครับคืนผมอยากดูมากๆเลยตอนเนี้ย
อยากกลับบ้านไปดูละครมากค่ะ
ใช่อยากกลับบ้าน